เอา
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคนสุหมองสุบอนพบพ่อกับสองน้องแทน มื้อนี้กาอากาศหนาวๆก็หนาวคือเก่านั่นแหละป้าลุงเอ้ย มื้อนี้ก็มาเล่นกับน้องแทนน้อยคือเก่า หาม หามเอ้ย หือหันหน้ามาหาป้าลุงหน่อยกว่าลูก ไปไว้สวัสดีปีใหม่ไว้ไว้ สวัสดีปีใหม่ป้าลุงไว้ไว้กินขนม หมวกแม่น้องแทนเห็นอันก็เลยมันหนาวๆก็เลยซื้อมาให้น้องแทน เศร้าหาพันกีบ ของผู้ใหญ่บ่มีถ้าของผู้ใหญ่มีขอยก็สิซื้อมาใส่อยู่อ่ะเอ้ย ฮะ
ไม่ได้ได้ มันมา
มื้อนี้ก็พากันพิงพิงไฟพิงแดด
สบายดีพี่น้อง
อืม พ่อน้องแทนผูนพ่อน้องแทนยังใส่เต็มสุด
สบายดีพี่น้อง
หนาวหนาวผูนพากันดังไฟพิงไฟเอาถ่านเอาเอาน้ำมาใส่นึกว่าเฮ้ย เอาพื้นมาใส่นึกว่า
มีน้ำค้ามันมีได้เนาะ
นายมะขามมันงกูได้อยู่ในต้นมันนะมันสุกก็ได้ เออ มันหล่นเกาะอยู่ก็มี
ในกกในนั้น แล้วคนทางกันรถเหยียบนะ
นายไม่ใหญ่นะ
เออ นายแม่ใหญ่นะ
อือน่ะ
แล้วแคบทางกันรถเหยียบแล้วมันหลอด
เออไปเก็บเอาแม่มาคุมาหมก
ใช่เฮาไปเก็บน้ำค้ามามุกพี่น้อง เฮาก็มาโผล่อยู่พี่คือเก่าพี่น้องเอ้ย
หนาว พากันนั่งพิงแดด หามเอ้ย หันเอาลานจับหนามาพี่เนกว่าเอานั่งมาตั้งนั่งข้างพี่มื่อแน่นางเงียงข้างพอโอ้ยเฮ้ยขนมทงขนมลูก
โอ้ว่ากินกับเขาไว้แล้ว
กินรสจ้ะนะ เออให้มาหน่อยนะกิน
เกิดเกิดยังไม่เกิดเธอกันแน่อยู่เอาไหนมา
<laughs>
ยืมมือเอาไว้ มันย่างหันหลังไปไวๆ
น้องแทนได้ปีหนึ่งเดือนแล้วน้องแทนนี่นะ
นี่เป็นที่พูดเนาะ
น้องแทนได้ปีหนึ่งเดือนแล้ว
มันแนมน้ำขนมมัน
นี่ลูกข้าวมักหลานี่นี่นี่ข้าวมักหลาเอาอันใหม่เนาะ กินเก่งขนมก็กินเก่งเริ่มสิเลี้ยงบ่ไหวเลยแหละนมก็เก่ง นมก็เก่ง เฮ้ยเจอเห็ดยังเฮ้ยควันไผ่นี่นะ หนาว อ่ะเออนะขนาดหนาวใส่สูงค่าสามใส่สูงค่าครึ่ง บักหลากินยังไหว กินยังอันนั้นน่ะ กินยัง ฮะ หลากินยังลูก เอา เอาไม้ไปคือเวลงมาจ้ะ หนาวคือเก่า นั่งพิงไฟ พักก็นั่งพิงไฟ มาหน่อยก็ กินขนม ห้องก็เกลือเขาแล้วมาหน่อยก็ หนาวหนาวนะนี่นะโอ้ย ทานอิหยัง สะเก็ดน้ำแข็งหรืออิหยังลงมานี่หิหิมะลงมานี่ย่านอันตายดับเบิดอยู่คนนี่ขนาดหนาวซำนี่ยัง อันนั้นเลย
เอามาอีก อีอีเหรอจะบอกกันมัน
ไป
สูงลูกเคยว่าท่านเหี่ยว โอ้ย
มากินละ
ให้พ่อกินน้ำแม่ลูก อ่ะอันนี้ปรุงนี่เอาอันนี้ ของใส่แคนนะให้ลูก
กินนมไหน
ค่อยๆใช่ไหม
กินบ่
นั่น
ครับ
ทำ เอาเลย
เอาแล้วแม่ลูกขนมในพ่อนะ
มันบ่เผ็ดบ่
บ่ไม่กินได้ พ่อก็กินน้ำลูก อืมบ่เอา โอ้บักหลาอย่าเท่ได้ลูกอันนี้บ่ได้ได้อันนี้นะ
อยากเลยนะ
กินได้ไหมเออกินหมักแตงแต่เช้าแท้ลูกหึ บักหลาคือกินแตงแต่เช้าแท้ อายืนอาตะติงหน่อยอายืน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 อายืนให้ป้าลุงบ้างหน่อยกว่าลูกปีหนึ่งเดือนนะได้ครบรอบมื้อนี้วันที่สอง ปีหนึ่งเดือน
มันสิบ่แตกบ่
บิดลายมันก็แตก พ่อน้องแท่นน่ะหนาว
เออเออเออ
อืมอืม
เออ
ถามอาเพิ่น
เฮ็ดให้
อืม
เออ
หวานเยอะ
ฮะ บ่ฮู้แล้ว อืมอืม
ถามอา ว่าอาเฮ็ดหยัง
มาล่างแล้ว
ล้างหรือบ่ล้างก็กินแล้วนะมากินน้ำนะเฮ้ย ตัวเจ้ากัดนะเออตัวน้อยนั่น
เอาฮะมา
อืมแตงหมดก่อนนะ
ผมบอก
อืม
เอาผมเลยอะ
อยาก
บ่คมหรอกซ้ำ
อยากได้อะไรอีกแล้วเนาะ
อยากได้นำพ่ออีกบ่ มื้ออื่นก็บุญบ้าน หนาวๆแบบ กินแตง มื้ออื่นในบุญบ้านนาโมงมื้ออื่นนี่ ผู้ใดอยากมาเที่ยวก็พากันมาเด้อป้าลุง มาเที่ยวงานบุญบ้านนาโมง เอ้า
บ่หันไปขี่สไลเดอร์บ่
บักคำสิขี่สไลเดอร์บ่ลูก
เอามาเอา
จักแล้ว อย่าไปอันเดียวลานถอดหมวกออกนะ
ออกแล้วนี่เอาออกแล้ว
นานเห็นบ่ อย่าถอดออกได้ลูกแม่ตีมือได้ นานเห็นบ่
อ้าวนี่นี่นี่ นี่นี่เอาแล้ว
นาน
เอาออกให้เอาออกให้
จ้ะ
โอ้ย เสื้อกับหมวกอะนะสีเดียวกันเลย
อุ่นอะไรนี่
อ่ะอุ่นกันยังว่าสั่นข่อยสิซื้อให้บ่ ยังว่าถ้ามีของผู้ใหญ่น่ะข่อยสิเอาอยู่เอาใส่ให้หลานใส่ให้หลาน เอาไหมเฮ้ย
ของไผ่ มานี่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 มึงไงนี่
จอมมึน
บ่หันไปเบิ่งแม่น้อยแล้วมื้อนี้น่ะ
อ๋อได้ประชานตัวเลย
แบะน้องแทนได้หกโต
เป็นเป็นเก้า
อืม พอดีเป็นเก้า แบะกะ ตามราคาราคากะถ้าตัวน้อยตัวใหญ่กะถ้าตัวใหญ่กะสี่ห้าพัน แบะกะ ถ้าตัวน้อยนะกะสองพันห้าสามพัน
มากินนะครับ เอามากินแน่ไหม
ราคามันก็แพงอยู่
มากินแน่ไหม
หากแจกงามได้น้องแทนจะสิได้เลี้ยงขายค่านมคือสิปีหน้าพู้นแหละ
มากินนะ
คือสิได้ขาย เพื่อมันสิใหญ่ ขายอันซื้อนมให้น้องแทน
นี่นะจักรุย
ในได้กาสวัสดีปีใหม่เด้อป้าลุงให้สุขภาพแข็งแรง นะ
ถาม
เอาบ่
ถามไผ
มันก่อยนะบินเลย
เอาบ่ เอาบ่
ตกเลย
เอาบ่
อืม อืมบักหลาอยากได้บ่อืม นิสัย ว่าอยากกินก็แล้วแต่ได้ เนาะอาม
อืมหาย หายมัน
เอาบ่
หาย หายไว เออหายโลด เออ อย่าให้
เสื้อกับหมวกอะนะสีเดียวกันเลย
เสียงหมา เออ เออ เออ
หืมหืม
มันเนี่ย เบิ่งนะ ดึงลงหายนี่
ส่งก็น้อยเบิดเลยแหละ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ เดี๋ยว ลูก
กินนะครับ มากินเนี่ย มากินเนี่ย เออมากินเนี่ย
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
แบะ ห้องหาลูก ไปกิน
อ่าบ่แพ้บ่แพ้
ไปกินตัวเดียว ไปกินแล้วก็ป้าลูกไว้ ก็เลยไปหาอยู่หากิน มันก็
อืม
ในได้ก็ถ้าผิดพลาดอันใดก็ขอโทษขออภัยเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่ อยู่ดีมีแฮงสู่กุสุคนสบายดี